สวัสดีครับ ก็ กลับเอา ตัว <coughs> แบบทาวน์เฮาส์ มาคุยกันใหม่นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆ สมาชิกที่ยังไม่เคย เข้าไปดูคลิป การดับ ก็เอาตัวอย่างของ ตัวงานเก่ามาให้ดูนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นที่ผมเคยทำ สอนเทรนนิ่งไว้ ในช่องนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่การทำ มาเป็น symbol นะ symbol ก็ตรงนี้ที่เว้นว่างไว้ตรงนี้คือเดิมเลยมันจะเป็น ข้อกำหนดนะครับ แล้วก็ ขอบเขตงานนะครับ ก็จะเขียนใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นมาตรฐานนะ แล้วก็ยี่ห้อ ผลิตภัณฑ์ นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบเขตงานนะอันนี้ก็ยกตาราง สายไฟมาใส่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Table Load นะฮะ อันนี้ ใช้เป็น ตารางนะฮะที่ ทำมาจากสูตรนะ ตอนที่ทำครั้งที่แล้วก็มี สอนวิธีทำตัวตารางนี้ไปนะ สามารถที่จะ ก็เรียกอะไรเนี่ย ซ้ำลงมาเลยฮะที่เห็นขาวๆเนี่ย คือ AutoCAD เป็นตัวรวมให้เองนะ พวกนี้ คือตารางเนี่ย สามารถลิงก์เข้ามาแล้วก็ ทำในนี้ได้นะครับ อันนี้ผมใช้วิธีทำในนี้นะ เพราะว่าแก้ในนี้เสร็จแล้วก็ เสร็จเลยไม่ต้องไปแก้ข้างนอกเผื่อลืมนะ อันนี้ก็จะเป็นตัว load center นะ ของบ้านเนี่ย ก็ ลอกแบบมานะครับ <coughs> ตัวนี้ผมสอนลอกแบบไปแล้วนะครับ ก็ลองย้อนไปดูคลิปนะครับ ใน เขียนแบบทาวน์เฮาส์นะ ใน playlist นะครับ มีอยู่นะครับ ก็อันนี้ไฟเข้านะครับ เป็น neutral นะครับ แล้วก็อันนี้ สัญลักษณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปจริงนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปการต่อนะครับ ผู้รับเหมาสามารถเอาไปทำงานได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น laser diagram นะ laser diagram มีไว้ ช่วยในการ ที่จะมองภาพเรื่องของแต่ละชั้นนะว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับต่อการ ประเมินราคาแล้วก็ สรุปงานนะครับ สามารถนับได้เลยมันมีกี่ตัวเงี้ย4ดวง5ดวง6ดวงนะไอ้6ตัวนะปลั๊ก6ตัว แอร์เท่าไหร่ยังไงนะ ฮีเตอร์นะ เนี่ย laser diagram บางทีก็ ถ้าเป็นบ้านธรรมดาก็ไม่ค่อยมีคนเขียนนะเท่าไหร่นะแต่ว่าผมก็จะเขียน ให้มันจะได้ดูแบบ ง่ายขึ้นนะ อันนี้ทาวน์เฮาส์ครับ ก็หลักการง่ายๆนะก็ลง ไปหนึ่งห้องแล้วก็ mirror นะ แล้วก็จัดตัวหนังสืออย่าให้มันคล่อมกันเท่านั้นเอง ทาวน์เฮาส์มันก็บล็อกชนบล็อกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลนชั้นล่างครับ มีแสงสว่าง lighting เนี่ย ตรงนี้ก็เหลื่อมกันนะ มันจะได้ไม่ชนกัน ตอนทำก็ค่อยๆแก้นะครับ อย่างเงี้ยชนกันเนี้ยเนี่ยชนกัน ก็ต้องเอามันเหลื่อมนะฮะ ให้ตัวหนังสือมันเหลื่อมกัน ประมาณนี้นะ แล้วก็เนี่ยพื้นหลัง เราได้แบบมาจาก งานถาปัดนะแล้วเราก็ เอามาตัดแล้วก็ทำเป็นบล็อกใหม่นะฮะบล็อกที่เป็นสีพื้นนะ เวลา ปริ้นออกมาแล้วเนี่ย สีพื้นสีเทาเนี่ยปากกาก็กำหนดให้มันเป็นสีพื้นบาง แล้วก็ตัวแนวของ การเดินสายเนี่ยตรงนี้มันก็จะชัดขึ้นนะ สีแต่ละสีก็จะมีความเข้มตามของปากกานะ เนี่ยนี่ก็คือสีของปากกา ไล่จาก เนี่ย จาก บางไปหนักนะ ที่เขียนไว้นี่ก็คือ เขียนไว้ให้ทราบนะว่าเรา เวลาเราจะใช้สี จะได้ทราบนะว่าเราควรจะใช้สีอะไร เผื่อเวลาเราทำไปในลืมนะ ผมก็จะเขียนไว้นะ อันนี้คือช่วงแรกๆนะที่ทำก็คือ ยังไม่ครบทุกสีนะ สีชมพูสีม่วงอะไรเงี้ยยังไม่ได้ลงไว้นะครับ ถ้าสีไหนเราไม่ได้ลงไว้แล้วก็ลงสีกลางๆแต่อย่างตารางอะไรพวกนี้ อาจจะลงเป็นสี เกือบเข้ม พวกหัวข้ออะไรพวกนี้ก็ลงเป็นสีเข้มไปนะครับ อย่างนี้ครับขอบกระดาษนะก็จะลงเป็นสีฟ้านะ แล้วมองเห็นชัด ตัวหนังสือก็จะใช้สีเข้ม พวกเป็นลายพื้นลายที่ไม่ได้สำคัญอะไรเป็น layout กว้างๆแล้วก็ใช้เป็นสี ค่อนข้างอ่อนนะฮะ เอาให้แค่เห็นเป็นเงาลางๆนะ หรือเป็น master plan นะอันนี้มัน master plan ที่ผมร่างขึ้นมาเองนะไม่ได้แบบ ไอ้นี่นะครับ ก็ ใครที่ไม่เคย เข้ามาดูวิธีเขียนนะครับก็ มีผมทำได้ใน playlist นะครับก็สามารถย้อนไปดูใน playlist ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะที่น้องๆนะครับนักศึกษาจบใหม่นะ งานเขียนแบบนะครับสำหรับช่างไฟฟ้าเนี่ย มีความขาดแคลนนะครับ เนื่องจาก ช่างที่จบมานะครับไม่ได้มีความชำนาญในเรื่องของการ draft นะ ส่วนใหญ่ก็ จะ ทำอย่างอื่นได้นะแต่ว่า draft ไม่เป็นนะครับ นั้น ความแตกต่างใน วิกฤตนะมันก็ ทำให้ท่านได้รับการถูกเลือกนะครับก็ เป็นอีก skill หนึ่งนะครับก็คือการใช้ AutoCAD เป็นนะครับณปัจจุบัน 2D นะครับอาจจะ แทบจะบอกว่ามัน ต้องมีนะครับพื้นฐานต้องได้แล้วก็ 3D เนี่ยต้องมีติดมาบ้างแล้วนะครับณปัจจุบันเนาะ ก็ รับเด็กจบใหม่นะครับ ก็ฝึกนะครับฝึก นี่ก็น่าจะจบมาสัก2 เดือนได้ละ ช่วงนี้โควิดนะครับก็ สถานการณ์ก็ ต้องคอยดูกันต่อไปนะว่า กิจการหลายๆกิจการนะครับค่อนข้างจะ ย่ำแย่นะแล้วก็ ภาคอุตสาหกรรมนะครับที่เป็น ตัวหลักของวิศวกรก็จะ รับพนักงานน้อยลงนะครับ รอการเติบโต ในครึ่งปีหลังนะแต่ทีนี้ แล้วท่านจะทำยังไงนะครับสำหรับครึ่งปีแรกนะ ก็เนี่ยครับเป็นงานกึ่งๆอิสระนะครับ บางครั้งเนี่ยงาน draft เนี่ยไม่สามารถไม่ต้องไปทำงานที่ออฟฟิศก็ได้ รับมาเป็น job นะครับสามารถทำงานที่บ้านได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับใครนะ เพียงแต่ว่าต้องมีเป็น contact หรือว่าเป็น ความ สนิทพิเศษอะไรพวกนี้นะครับที่อยู่ในกลุ่มก้อนนะครับ ของการ ทำตึกหนึ่งตึกนะมีวิศวกรหลายๆประเภทนะเขาทำงานร่วมกันนะครับ เราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เพื่อที่จะทำงานโคกันนะ แรกๆเราจะต้องไปฝึกงานจากเขานะแล้วก็ หลังๆก็ ส่งงานอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นอีกทางหนึ่งทางเลือกนะ เพราะแต่ละตึกนะครับที่ก่อสร้างเนี่ยก็ ต้องมีคนที่ดับนะครับ มีคนที่ดับนะ ดับด้วย มีความชำนาญทางด้าน นั้นด้วยเนี่ยก็จะ มีความเข้าใจมากกว่านะ พอดับที่เป็นดับเพียวๆอะไรเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ จะไม่ได้ค่อยเข้าใจ บางทีอาจจะ มองผิดมองถูกอาจจะมองไม่ได้ชัดเจนเหมือนเฉพาะเจาะจงด้านมาที่จบมานะ ก็ท่านก็จะได้เปรียบกว่าเนาะ สำหรับท่านที่มีความสนใจนะครับก็สามารถเรียน ได้ในช่องนะครับ มีทำเก็บไว้ค่อนข้างเยอะนะครับก็ สามารถติดตามได้นะครับกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งนะครับสำหรับ คลิปใหม่ๆที่จะ อัปโหลด status ขึ้นมานะครับสำหรับ มาแชร์เรื่อง ความรู้นะครับสำหรับเอาไปใช้งานในการประกอบอาชีพนะโอเคครับสวัสดีครับ